ทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิลจะมีรูปแบบการเล่นเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเทียบกันกับอังกฤษในยุคของแกเรธ เซาเกต มาฟังบทสัมภาษณ์ที่ทูเคิลพูดเอาไว้ล่าสุด ทูเคิลได้กล่าวไว้ว่า ผมคิดว่าเราควรกล้าเล่นในแบบที่ทีมชาติอังกฤษเป็น พยายามอย่าลอกรูปแบบชาติอื่น สไตล์อื่นมากเกินไป พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่เน้นเรื่องพละกำลังมากๆ ร่างกายที่แข็งแกร่ง เล่นกันหนักหน่วง และเป็นลีกที่มีความ direct สูงมาก ผมคิดว่ามันควรจะทำให้ทีมได้สะท้อนคุณค่าในความเป็นตัวตนของลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ซึ่งก็คือพรีเมียร์ลีก เพราะฉะนั้นเราจะพยายามเล่นให้มีสไตล์ direct เล่นบอลเกมบุกและสร้างจังหวะเกมให้รวดเร็วมากขึ้น เพิ่มความเข้มข้นในการเล่นให้มากกว่าเดิม เราจะพยายามทำให้มันรวดเร็วขึ้น ปลดปล่อยศักยภาพออกมาในเกมวันศุกร์นี้ ตอนดูยูโรอยู่ผมรู้สึกเลยว่ามันดูตึงๆ และมีความกดดันที่กดทับนักเตะเอาไว้อยู่ พวกเขาพยายามเล่นกันแบบเน้นไม่ให้แพ้เอาไว้ก่อน เราอยากจะเพิ่มความร่วมแรงร่วมใจและชีวิตชีวาเข้ามา อยากทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาให้เล่นด้วยฝีเท้าที่ดีสุดของเขา เราต้องการเล่นด้วยความดุดันและกระหายชัยชนะ ไม่ใช่เล่นแบบกลัวแพ้ ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น พวกเราก็รู้กันดี แต่การโฟกัสกับการเล่นเพื่อชัยชนะด้วยการทำเกมบุกใส่กรอบเขตโทษคู่แข่งให้มากที่สุด โจมตีมากๆ เก็บบอลในแดนบนให้ได้เยอะๆ นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ โทมัส ทูเคิลให้สัมภาษณ์เอาไว้ดังนี้นะครับ ซึ่งถ้าให้ให้วิเคราะห์เป็นคำศัพท์ในเชิง technical terms เนี่ยในด้านของ tactic ฟุตบอลเนี่ยหัวข้อต่างๆที่อยู่ในคำพูดของโทมัส ทูเคิลนะครับ ว่าเขาต้องการให้ทีมชาติอังกฤษเล่นอย่างไรเนี่ยมีทั้งสิ้น เจ็ด หัวข้อใหญ่ๆ ดังนี้นะครับ อย่างแรกคือเรื่องของ physically นะครับ ก็คือเรื่องในเชิงกายภาพเนาะ physical ต้องแข็งแกร่ง ต้องเล่นฟุตบอลที่ดุเดือด ใช้ร่างกาย ใช้พละกำลัง ใช้ dynamic เยอะๆนะครับ แบบฟุตบอลอังกฤษเนาะ บอลที่เล่นกันหนักหน่วงรุนแรงรวดเร็วนะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องของความ direct เนาะ ฟุตบอลของทูเคิลจะกลับมาเป็นบอลอังกฤษจ๋าๆที่จะไม่ได้เป็นเหมือนกาเรธ เซาเกตที่เน้นการครองบอลแล้วก็เซตเกมกันแบบแน่นอนนะครับ แต่ว่าทูเคิลจะเน้นความ direct มากขึ้น เมื่อเทียบกันกับเซาเกตที่ต่อบอลกันนานๆ แล้วก็เซตเกมกันอย่างช้าๆ เอาชัวร์มากกว่านะครับ อย่างที่สามก็คือบอลเกมบุก แน่นอนว่าบอลบุกของทูเคิลเนี่ยจะเด่นชัดด้วยความเป็นบอลอังกฤษแน่ๆนะครับ วิ่งตะลุยบุกกระชาก เปิด ยิง ฟุตบอลเกมรุกคือสิ่งที่ทูเคิลจะทำนะครับ อย่างที่สี่ก็คือความดุดันความเข้มข้นในการเล่นนะครับ intensity ความเข้มข้นในการเล่นก็คือการเข้าบอลอย่างแข็งแกร่งเล่นหนักอ่าเล่นหนักเอ่อไม่เล่นกันหยุมหยิมหยุมหยิมยอแยยอแยไม่ ไม่ไม่หลีกเลี่ยงหรือว่าไม่ได้กลัวที่จะปะทะนะครับ เข้าคือเข้าแย่งคือแย่งวิ่งคือวิ่งนั่นคือฟุตบอลที่เล่นกันแบบเข้มข้นนะ อย่างที่ห้าก็คือเรื่องของ High Tempo นะครับก็คือเรื่องของจังหวะการเล่นที่รวดเร็วไม่ใช่เล่นกันแบบช้าๆต่อบอลเคาะบอลกันแบบช้าๆนะครับจะเล่นกันด้วย speed ที่รวดเร็วมากแต่ก็ใช่ว่าจะทิ้งเรื่องของการเน้นการครองบอลเนาะก็ยังยังคงมีอยู่นะครับ อย่างที่หกก็คือเรื่องของการดันเกมขึ้นไปเล่นแดนบนนะครับเพื่อสร้าง จังหวะรุก จากช็อตที่เป็น transition ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการชิงบอลแดนบนการเล่น pressing สูงการเก็บบอลในแดนบนให้ได้ที่เรียกว่า high ball recoveries นะครับ หรือว่าเก็บบอลกลับมาครอบครองได้ในแดนบนในแดนสูงนั่นเองนะนั่นคือสิ่งที่ทูเคิลจะทำซึ่งนั่นก็แปลว่าเขาจะกดดันพื้นที่แล้วก็ดันเกมขึ้นมาเล่นด้านบนเยอะกว่าเดิมนั่นเอง และเรื่องสุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องใหญ่หน่อยก็คือเป็นเรื่องของการ เพิ่มปริมาณเกมรุกนะครับด้วยการ overload แล้วก็ครองบอลกดใส่พื้นที่กรอบเขตโทษของคู่แข่งนะครับเพิ่มจำนวนการเล่นในพื้นที่สุดท้ายเพิ่มจำนวนการเล่นในกรอบเขตโทษนั่นคือสิ่งที่ ทูเคิลพยายามที่จะทำเนาะก็คือครองบอลกดใส่คู่แข่งเติมตัวรุกเข้าไปใส่แนวป้องกันของคู่แข่งให้อย่างน้อยๆตัวผู้เล่นมีปริมาณพอๆกันแล้วก็เอาชนะให้ได้ทั้งปริมาณและคุณภาพนะครับนั่นคือฟุตบอลของโทมัสทูเคิลที่จะโจมตีใส่ลายคู่แข่ง จะใช้บอลสวิชข้ามไปข้ามมาอาจจะมีบอล overload แนวสุดท้ายให้เห็นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าความดุดันในการเล่น ความรวดเร็ว จุดสำคัญที่สุดคือความ direct และความเร็วในการทำเกมบุกจะต้องมาจะไม่ใช่จะต้องไม่ใช่ทีมที่เคาะกันช้าๆเอาชัวร์แล้วก็ค่อยๆเซตเกมกันขึ้นไปใน ในขณะที่คู่แข่งเนี่ยถอยลงไปป้องกันเล่น low block กันแล้วนะมันก็จะเล่นยากยิงได้น้อยนะครับแต่ว่า ทูเคิลก็จะเล่นเกมรุกเร็วแล้วมีความ direct อยู่ในตัวสูงเหมือนกับสมัยที่เขาคุมดอร์ทมุนด์ในช่วงนั้นที่สถิติที่เป็น fact ออกมาแล้วนะครับว่าช่วงไดเอ่อช่วงดอร์ทมุนด์ก็คือ direct เยอะกว่าปีหลังๆที่มาคุมปารีสมาคุมเชลซีแล้วก็บาเยิร์น แปลว่าอะไรแปลว่าทูเคิลมีประสบการณ์อย่างนั้นและเขาสามารถที่จะกลับไปเล่นอย่างนั้นได้เพื่อที่จะดึงตัวตนและ ดี เอ็น เอ ที่แท้จริงของทีมชาติอังกฤษออกมาเพื่อที่จะเล่นฟุตบอลในแบบของพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดการแข่งขันสูงที่สุดในโลกนะครับทูเคิลจะใช้บอลสไตล์อังกฤษในยุคปัจจุบันเข้ามาสร้างให้สิงโตคำรามเนี่ยกลับมาเป็นทีมที่มีความดุดันและเข้มข้น เหมือนในสมัยก่อน นั่นเองนะครับและนี่คือ รูปโฉมใหม่ของทีมชาติอังกฤษที่ จะกลับมาพังอาจอีกครั้งภายใต้ยุคของโทมัสทูเคิลโดยบอลอังกฤษจ๋าๆบอลเกมรุกนะครับและนักเตะที่มี คุณสมบัติที่จะเล่นเกมเร็ว คุณสมบัติของการเล่น transition อย่างเช่นมาคาแรดฟอร์ดที่เป็นแนวรุกเนี่ย นักเตะพวกเนี้ยกอร์ดอนแรดฟอร์ด ก็จะกลับมาเฉิดฉายแล้วก็กลับมามี มีโอกาสในทีมมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ บอลอังกฤษ จะไม่เหมือนบอลเซาเกตแบบหน้ามือเป็นหลังมือเราไม่ได้บอกว่าบอลเซาเกตไม่ดีแต่ว่า รูปแบบที่ทูเคิลจะนำมาใช้จะแตกต่างกับเซาเกตแน่นอน เริ่มต้นคืนนี้นัดแรก อังกฤษ แอลเบเนีย นัดแรกของโทมัสทูเคิล